เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่มาชิราคาวาโกะ
และนี่คือจุดชมวิวนะครับ ดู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 ทำอะไรของเขาเนี่ยติ๊งต้องมือมันแข็งมากเลยนะ
เซตนี้ 1,000 เยน พุดดิ้ง
น่ากินมาก
ทริปนี้เรามาเริ่มต้นกันที่สนามบินจูบุเซนแทค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าเมือง nagoya กันก่อนนะ จากตรงนี้เราสามารถเข้าเมืองได้หลายวิธีเลย ไม่ว่าจะเป็นรถไฟ รถบัส รถแท็กซี่ หรือเช่ารถขับเองก็ได้ โดยเราจะนั่งรถไฟเข้าเมืองกันค่ะ เพราะเป็นวิธีที่เร็วที่สุดและใช้เวลาเพียง 28 นาทีเท่านั้น
พนักงานมัตสึมัต เมเทสึไลน์
เราจะนั่งรถไฟเมเทสึไลน์ไปลงสถานี nagoya กัน ค่าตั๋วรถไฟคนละ 980 เยน ถ้าจองที่นั่งต้องจ่ายเพิ่มอีก 450 เยนนะ หลังจากถึงสถานี nagoya แล้วเราก็เช่ารถขับข้ามจังหวัดกันยาวๆ ไปที่เมืองทาคายาม่าต่อเลย ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งก็มาถึงแล้วล่ะค่ะ ในที่สุดก็มาถึงจนได้
เย้
เหนื่อยเหลือเกิน
กว่าจะมาถึง
ทริปแรกของปี 2025 แต่ไม่รู้จะได้ลงเมื่อไหร่นะ เดี๋ยวจะไป เอ้ย ตอนนี้เราอยู่ที่ทาคายาม่าโอทาว
ที่
เดี๋ยวจะพาไปกินซูชิเนื้อฮิดะกัน ไป
โอเค ไป
หิมะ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  ทาคายาม่าโอทาวนั้นเป็นย่านเมืองเก่าที่มีเสน่ห์และเดินเที่ยวเพลินมากๆค่ะ เพราะนอกจากจะมีบ้านไม้เก่าแก่อายุกว่า 200 ปีไว้ให้ได้สัมผัสและถ่ายรูปสวยๆแล้ว ที่เมืองเก่าทาคายาม่ายังเต็มไปด้วยของกินอร่อยๆอีกด้วย
คนเยอะจัง
โดยเมนูยอดนิยมของทาคายาม่าที่ทุกคนต้องลองชิมเมื่อมาถึงเมืองนี้ก็คือเนื้อฮิดะ ซึ่งย่านเมืองเก่านี้ก็จะมีให้เลือกชิมอยู่หลายร้านเลย และร้านที่ดังมากๆของย่านนี้ก็ต้องยกให้ร้านฮิดะโคเตอุชิเลยค่ะ คนนี่ต่อแถวกันยาวเชียว
ต้องไปต่อถึงไหนเนี่ย
ร้านฮิตร้านฮิต
ร้านดัง
ร้านดังร้านดัง
แถวก็ยาวเป็นธรรมดา
เมนูเขามีให้เลือกทั้งหมด 4 เซตนะ ราคาเริ่มต้น 700 เยน ส่วนเมนูที่เราสั่งคือเซต C ราคาเซตละ 1,000 เยนค่ะ
ได้มาแล้ว เซตนี้ 1,000 เยน
ใช
ประมาณ 200 กว่าบาท
่ ใช่
มีซูชิ3ชิ้น ต้องใช้มือเลยเหรอ
ใช้มือเลย
หรอ
เป็นไงบ้าง มีกลิ่นคาวอะไรอย่างงี้ป่ะวะ ไม่มีเหรอ ไม่น่าเชื่อ
มีกลิ่นเค็ม
กลิ่นเค็ม
เป็นไงมั่ง
อืม
มีกลิ่นคาวไหม
มันดูไม่ค่อยสุกเท่าไหร่นะ
อ๋อใช่มีเดียมแรไง
แต่อร่อย
อืม
อืมอร่อยอร่อย
อีกหนึ่งเมนูที่อยากแนะนำให้ลองชิมก็คือมิทาราชิดังโงะเป็นดังโงะเสียบไม้เคลือบซอส แล้วก็โกเฮโมจิ เป็นโมจิสูตรท้องถิ่นของภูมิภาคจูบุค่ะ 2 เมนูนี้เราเห็นมีขายอยู่หลายร้านเลย ราคาไม่แพงลองซื้อมาชิมกันได้นะ ส่วนใครที่เป็นสายหวานเราแนะนำพุดดิ้งของร้านทาคายาม่าพุดดิ้งเทอิเลยค่ะ อร่อยมาก นัวสุด นี่ยังอยากกลับไปซื้ออีกสัก 3-4 กระปุกเลย
เขาเรียกว่าอะไรนะ
พุดดิ้ง
น่ากินมาก
ใครที่มาเที่ยวที่นี่ก็อย่าลืมไปถ่ายรูปที่มุมสะพานนากาบาชินะ ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คของทาคายาม่าเขาเลยล่ะ ไม่ว่าใครก็ต้องแวะมาถ่ายรูปเช็คอินที่มุมนี้กัน เรามาช่วงกลางเดือนมกราคมที่ผ่านมาค่ะ มีหิมะตกนิดหน่อยและแดดดีมาก อุณหภูมิประมาณ 3 องศา หนาวสุดๆ แต่ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบค่ะ ที่สุดท้ายของวันนี้เรามากันที่ฮิดะโฟล์กวิลเลจค่ะ ที่นี่เป็นพิพิธภัณฑ์กลางแจ้งที่รวบรวมบ้านโบราณสไตล์กัชโชสึคุริเหมือนที่ชิราคาวาโกะมาให้ถ่ายรูปสวยๆกันด้วย ด้านในหมู่บ้านจะมีบ้านเก่าแก่ที่ได้รับการอนุรักษ์ไว้กว่า 30 หลัง ตั้งอยู่ท่ามกลางภูเขาและธรรมชาติที่สวยงาม ช่วงที่เราไปมีหิมะตกหนาฟูผิดจากในโซนเมืองเก่าเลยค่ะ ถ้าใครมีแผนไปทาคายาม่าแล้วอยากสัมผัสบรรยากาศของหมู่บ้านโบราณเหมือนที่ชิราคาวาโกะแล้วก็แวะมาที่นี่กันได้นะ น่าเสียดายที่เรามาถึงตอนเย็นซึ่งใกล้เวลาปิดแล้ว เลยมีเวลาซึมซับกับบรรยากาศสวยๆของฮิดะโฟล์กวิลเลจแค่แป๊บเดียวเอง ไว้ถ้ามีโอกาสจะต้องได้กลับมาที่นี่อีกครั้งแน่นอนค่ะ คืนนี้เราแวะมานอนที่ทาคายาม่า1คืนเพื่อที่จะขับรถไปเที่ยวชิราคาวาโกะกันตอนเช้าค่ะ โดยพักกันที่โรงแรม Hotel Wing International Hida Takayama ทำเลดี อยู่ห่างจากเมืองเก่าแค่ 800 เมตรเท่านั้น ห้องพักที่นี่ถือว่าดีเลยนะ ไม่เล็กจนเกินไป มีข้าวของเครื่องใช้ให้ครบ เราจองมาได้คืนละ 2,690 บาท ราคาโอเคเลยอ้อโรงแรมมีที่จอดรถด้วยนะคะ ราคาคืนละ 1,000 เยนเท่านั้น ใครมีแผนไปทาคายาม่ารอแนะนำที่นี่เลยค่ะ
โอ้ดูรถดิ
เอาไงดีไม่มีที่กวาด
ทำยังไงดีไม่มีที่กวาดเออ
ฮะสภาพมันจะขับได้ไหมเนี่ย
จะขับยังไงวะเนี่ยกู
วันนี้เราตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะไปเที่ยวชิราคาวาโกะกันค่ะ ถ้าใครไม่ได้เช่ารถขับเหมือนเราก็สามารถนั่งรถโนฮิบัสจากทาคายาม่าโนฮิบัสเซ็นเตอร์มาลงที่ป้ายชิราคาวาโกะ Bus Terminal ได้เลยนะ ใช้เวลาประมาณ 50 นาที ค่ารถบัสคนละ 2,800 เยนค่ะ
มาถึงแล้ว ชิราคาวาโกะ ว่าแต่ที่นี่คือที่ไหน
ที่นี่คือที่ไหนอะ
เดี๋ยวเราต้องข้ามสะพานไปฝั่งนู้นใช่ไหม
ใช่
เออ <laughs> คนเริ่มเยอะแล้ว นี่กี่โมงวะเนี่ย นี่เพิ่งจะ10 โมงกว่าๆเออ
แล้วว่าให้รีบมา10:30 บอกแล้วว่าให้รีบมา
เออ
ต้องมาให้ถึง8 โมง9 โมง และนี่คือทริปแรกของปี 2025 เราอยู่กันที่ชิราคาวาโกะนะคะ
เย้
เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยที่มาชิราคาวาโกะ มาญี่ปุ่นเป็นแบบ10กว่าครั้งอะ
เป็น10-20 ครั้งได้แล้ว
ไม่เคยมาชิราคาวาโกะจ้า
ทำไมถึงไม่มาก็ไม่รู้
เพราะว่าอยากมาหิมะเว้ย แล้วมันไม่เคยได้แบบว่ามาช่วงมาญี่ปุ่นเดือนมกราหรือหิมะท่วมๆไง
อ๋อ
และเราก็ได้เจอหิมะสมใจ
หิมะฟูมาก
ตกแบบว่านี่เลยฟูแบบ สูงกว่าตัวแล้วอ่ะ
เออ ก็เดี๋ยวเราจะเดินเล่นกันที่เนี้ยเดินเล่นทั้งอย่างเงี้ยแหละ
ก็เดี๋ยวเราจะเดินเล่นหามุมถ่ายรูปกันในหมู่บ้านท่ามกลางหิมะโปรยปรายแต่ว่าเอาจริงๆมันไม่ค่อยหนาวอย่างที่คิดนะ
ใช่ใช่
เวลาหิมะตกมันจะหนาวน้อยกว่าตอนที่ไม่ตกนะ
เออใช่
ก็ เดี๋ยวไปหามุมถ่ายรูปสวยๆในหมู่บ้านกัน
โอเค
ไป
ไป
ชิราคาวาโกะนั้นเป็นหมู่บ้านมรดกโลกที่ตั้งอยู่ในจังหวัดกิฟุค่ะ ซึ่งอันที่จริงแล้วที่นี่สวยงามทุกฤดูกาลเลยนะ แต่เราแอบรู้สึกชอบช่วง winter มากที่สุด ทริปนี้ก็เลยพยายามไปให้ตรงกับช่วงหิมะตกพอดี แล้วก็โชคดีที่ได้เจอหิมะตกฉ่ำในวันนั้นเลย สวยมากๆ
ชอบใช่ไหมล่ะหิมะน่ะ
ดูดิ
เอาหน้าเข้าไปซุกเลยปะ
หิมะที่เพิ่งตกใหม่ๆเนี่ยมันนุ่มฟูมากๆเลยนะ ตกเยอะแค่ไหนดูจากในคลิปก็ได้ค่ะ กองสูงกว่าหัวเราอีก สมใจคนที่ร่างกายต้องการหิมะแบบเราสุดๆค่ะ
พี่เจถ่ายคลิปให้หน่อย
ดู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  ทำอะไรของเขาเนี่ยติ๊งตอง ดูดูดู คนอะไรทำไมชอบถ่ายรูปกับหิมะจังเลยอะ
ทำไมอ่ะ
ฮะ
มาเจอหิมะก็ต้องถ่ายกับหิมะสิ
มันติ๊งตอง
เหรอ
ด้านในหมู่บ้านชิราคาวาโกะกว้างมากๆค่ะ แนะนำให้เตรียมกำลังขามาเยอะๆเลย ถ้าอยากเดินให้ทั่วๆ เราว่าใช้เวลาไม่ต่ำกว่า 3-4 ชั่วโมงแน่นอน ถ้าใครเกิดหิวขึ้นมาด้านในเขาก็มีร้านอาหารอยู่เยอะเลยนะ สามารถฝากท้องที่ในหมู่บ้านกันได้เลย
ของกิน ของกินเพียบ หนาวขนาดนี้ยังจะกินไอติม
อร่อย
ไฮไลท์ของหมู่บ้านชิราคาวาโกะก็คือบ้านทรงกัชโชสึคุริ เป็นบ้านโบราณที่หลังคามีความหนามากเพื่อป้องกันความหนาวเย็นในช่วงฤดูหนาว และตัวหลังคาก็จะถูกออกแบบให้มีความลาดเอียงลง 60 องศา มองดูคล้ายมือที่พนมเข้าหากัน ทั้งนี้ก็เพื่อป้องกันการทับถมกันของหิมะนั่นเองค่ะ จุดเช็คอินยอดฮิตในหมู่บ้านที่หลายคนนิยมมาถ่ายรูปกันก็คือบ้านสามหลังตรงนี้เลย ถ้าใครมาเที่ยวชิราคาวาโกะแล้วไม่ได้มาถ่ายรูปมุมนี้ถือว่ายังมาไม่ถึงนะ จุดนี้จะต้องเดินไกลนิดนึงค่ะ แต่ถ่ายรูปออกมาสวยแน่นอน
เส้นที่เขาเดินไปอะ
ทำไมชูสองนิ้วไม่ได้อะ
ชูสองนิ้วไม่ได้ขยับอย่างนี้ไม่ได้เลยอะ
ไหนเราขยับให้เร็วที่สุดสิ นี่คือเร็วแล้วเหรอ
ตกใจเลยตอนแรกอะ
มือมันแข็งมากเลยนะ <laughs>
หลังจากถ่ายรูปตรงบ้านสามหลังเสร็จ เราก็เดินเลี้ยวมาอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะขึ้นไปที่จุดชมวิวเทนสึคาคุกันค่ะ วิธีขึ้นไปที่จุดชมวิวมีอยู่2วิธี คือนั่ง shuttle bus ขึ้นไป แต่คิวยาวมากๆ เราก็เลยเลือกอีกวิธีคือเดินขึ้นไปแทนค่ะ
นี่คือรถบัส แต่ว่า เราจะวอล์กขึ้นไปครับ ว้า เป็นคนไม่ชอบรอเขาอย่างนี้ ที่มาทุ่มๆเลยจ้า และนี่คือจุดชมวิวนะครับ
ใช้เวลาเดินขึ้นมาประมาณ 15 นาทีก็จะมาถึงจุดชมวิวกันแล้วค่ะ เหนื่อยพอตัวเลย แล้วก็ลื่นมากๆ ใครที่มาช่วงหิมะตกแล้วจะเดินขึ้นจุดชมวิว แนะนำให้ใส่รองเท้าสำหรับเดินบนหิมะมานะ จะได้ไม่ลื่นมากค่ะ ขึ้นมาถึงด้านบนก็จะมองเห็นวิวหมู่บ้านได้ครบเลย สวยประทับจิตประทับใจมาก เอาจริงๆเรามาเที่ยวญี่ปุ่นก็ตั้งหลายครั้ง แต่นี่เป็นครั้งแรกที่มีโอกาสได้มาชิราคาวาโกะ เพราะอดใจไว้เพื่อที่จะมาช่วงหิมะนี่แหละค่ะ แล้วก็ไม่ผิดหวังเลย เราว่าบรรยากาศขาวโพลนของหิมะเนี่ยช่วยสร้างวายให้ชิราคาวาโกะสวยแล้วมีเสน่ห์ขึ้นแบบเท่าตัว เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งที่ที่คนรักญี่ปุ่นต้องแวะมาเช็คอินสักครั้งในชีวิตจริงๆค่ะ
มาถ่าย ยา
นั่นคือคนที่ไม่ยอมเตรียมพร้อมนะคะ อุปกรณ์ไม่พร้อมก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
หลังจากเที่ยวชิราคาวาโกะเสร็จ เราก็ขับรถกลับไปนอนที่ nagoya กัน1คืนค่ะ โดยจะพักกันที่ Sotetsu Fresa Inn Nagoya Shinkansenguchi โรงแรมตั้งอยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟ nagoya เลย ห้องพักขนาดกำลังดี มีอุปกรณ์ให้ครบครันตามสไตล์โรงแรมญี่ปุ่น ไม่ว่าจะเป็นทีวี โต๊ะกินข้าว กาต้มน้ำ กระจกเต็มตัวก็มีนะ โดยเราจองมาคืนละ 2,570 บาทเท่านั้นค่ะ จริงๆ แล้วทริปนี้ยังไม่จบนะ เพราะครั้งนี้เราตั้งใจจะไปเที่ยวฮอกไกโดกันอีก 7 วัน 6 คืน โดยแวะมาเที่ยวทาคายาม่าและชิราคาวาโกะกันก่อน เพราะตั๋วเครื่องบินถูกกว่าบินตรงไปฮอกไกโด แถมยังได้เที่ยว 2 ภูมิภาคด้วยค่ะ ซึ่งทริปฮอกไกโดเราลงคลิปไว้ให้ครบแล้ว บอกเลยว่าฟินและหนาวฉ่ำกับหิมะฟูๆไม่แพ้ชิราคาวาโกะเลย ใครมีแผนอยากไปเที่ยวฮอกไกโด ลองแวะไปดู EP ก่อนๆกันได้เลยนะ ถ้าใครชอบคอนเทนต์เที่ยวของเรา ฝากติดตามคลิปต่อๆไป แล้วอย่าลืมกด Subscribe กันไว้ด้วยนะ